ตำรวจและทหารกว่า 200 นายปิดล้อมชุมชนวัดศรีมงคล ตำบลปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชรวม 12 จุด เพื่อกวาดล้างยาเสพติดและอาชญากรรม สามารถจับผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับและคดียาเสพติดได้ 22 คน พร้อมยาบ้าและน้ำต้มพืชกระท่อมอีกจำนวนหนึ่ง ตำรวจบอกว่าได้เบาะแสผู้ต้องหาคดียาเสพติด 2 คนจะเข้ามาในพื้นที่เพื่อเยี่ยมญาติช่วงเทศกาลสงกรานต์ ภาพเหตุการณ์ขณะชาย 4 คนอ้างตัวเป็นทนายความและผู้ใหญ่บ้าน พยายามเข้าทำร้ายพระอาจารย์สันติฐานิสโร เจ้าสำนักสงฆ์สันติธรรมจังหวัดชลบุรี เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา พระอาจารย์สันติเปิดเผยกับThaiPBS ว่าเกิดจากความขัดแย้งเรื่องที่ดินของสำนักสงฆ์เนื่องจากก่อนก่อสร้าง พระอาจารย์สันติได้รับมอบหมายจากเจ้าอาวาสวัดธรรมนิมิตรให้ก่อสร้างสำนักสงฆ์บนที่ดินที่ได้รับบริจาคจากญาติโยมรวม 12 ไร่ แต่เมื่อเจ้าอาวาสมรณภาพทางวัดก็เรียกคืนที่ดิน จนกระทั่งเกิดเหตุพยายามทำร้ายร่างกาย พระอาจารย์สันติเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเร็ว ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 และตำรวจภูธรแม่เสรียงนำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านพักในอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังชาวบ้านร้องเรียนว่าเป็นบ้านของกลุ่มเงินกู้นอกระบบที่มีพฤติกรรมข่มขู่ลูกหนี้ เบื้องต้นควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ 2 คนสารภาพมีนายทุนใหญ่จากจังหวัดระยองนำเงินมาให้ปล่อยกู้เรียกเก็บดอกเบี้ยรายวันวันละ 100-200 บาท นายไพศาลวงตาถูกทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดลำปางจับกุมขณะลักลอบตัดไม้บริเวณป่าท้ายหมู่บ้านทุ่งหกตำบลวอแก้วอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางพร้อมให้การซัดทอดว่าร่วมกับผู้นำท้องถิ่นตัดและแปรรูปไม้ทหารจึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนและเตรียมขยายผลจับกุมผู้ร่วมก่อเหตุอีก 10 คน พลตำรวจโทศานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับกังวลใจกับกรณีกัญชาของกลางของสน.ประเวศที่หายไปกว่า 40 กิโลกรัม และหากพบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญา ก่อนหน้านี้มีคำสั่งย้ายผู้กำกับการสน.ประเวศไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 เป็นเวลา 30 วันพร้อมสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง